ตอนนี้การเมืองยังวุ่นยังยุ่งอยู่นะครับตัวเลขของพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยเป็นตัวเลขหนึ่งแต่ตัวเลขที่จะใช้โหวตเลือกนายกรัฐมนตรีเป็นอีกตัวเลขหนึ่งเพราะอะไรครับเพราะมีการนับรวมเอาพรรคสองลุงก็คือพลังประชารัฐกับรวมไทยสร้างชาติเนี่ยนับโหวตว่าจะโหวตแคนดิเดตนายกให้กับเพื่อไทยถ้าจะโหวตให้จริงๆเก้าอี้ครม.ก็ต้องมานะ
แกนนำของพรรคเพื่อไทยนายภูมิธรรมเวชยชัยเชื่อว่ายังไงก็ตามแต่ในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีที่ชื่อเศรษฐาทวีสิน
อืม
จะได้นายกรัฐมนตรีในรอบนี้เลยแบบม้วนเดียวจบอย่างแน่นอนแล้วก็ปฏิเสธกระแสข่าวที่บอกว่าตอนนี้พรรคร่วมรัฐบาลจองเก้าอี้รัฐมนตรีเก้าอี้เดิมไว้ค่ะ
อืม
ตามไทม์ไลน์การเมืองหลังจากศาลรัฐธรรมนูญมีมติชี้ขาดประเด็นเรื่องอำนาจรัฐสภาตามข้อบังคับที่ สี่สิบเอ็ด จะเคาะกันวันที่ สิบหก สิงหาคมนี้นะคะตามขั้นตอนในวันมูฮัมหมัดนอมทาประธานรัฐสภาก็จะทำหนังสือเชิญประชุมสมาชิกรัฐสภาเพื่อโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ซึ่งตามคาดการณ์น่าจะไม่เกินวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้ก่อนจะเดินหน้าจัดตั้งรัฐบาลอย่างเป็นทางการทีนี้มาดูการฟอร์มทีมรัฐบาลของพรรคเพื่อไทย
อืม
พรรคเพื่อไทยตอนนี้ฟอร์มทีมจัดตั้งรัฐบาลเอาไว้ เก้า พรรคการเมือง เก้า พรรคการเมืองเนี่ยจะได้ สองร้อยสามสิบแปด เสียงนะคะในจำนวนนี้ยังไม่ชัดเจนว่าพรรคการเมืองสองลุงจะมาร่วมด้วยหรือไม่และถ้าเป็นไปตามรายงานการแบ่งสัดส่วนเก้าอี้รัฐมนตรี เก้าต่อหนึ่ง หรือครม.เศรษฐาหนึ่งคาดว่าเพื่อไทยจะได้เก้าอี้ สิบหกบวกหนึ่ง ก็คือได้เก้าอี้นายกบวกครม.
อืม
ส่วนภูมิใจไทยเนี่ยได้เจ็ดเก้าอี้
ครับ
ชาติไทยพัฒนากับประชาชาติแล้วก็พรรคเล็กได้คนละหนึ่งเก้าอี้ค่ะ
มีข้อสังเกตนะครับเมื่อแบ่งสัดส่วนเก้าอี้รัฐมนตรีจากพรรคร่วมรัฐบาลเก้าพรรคแล้วมีทั้งหมดยี่สิบหกเก้าอี้ครับแต่ตามรัฐธรรมนูญกำหนดให้ครม.เนี่ยมีได้สามสิบหกคนรวมเก้าอี้นายกด้วยแล้วก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเก้าอี้ที่เหลืออีกเก้านั้นอาจจะเตรียมไว้ให้กับพรรคการเมืองสองลุงนะครับฝั่งแกนนำเพื่อไทยนายภูมิธรรมเวชยชัยรองหัวหน้าพรรคเนี่ยปฏิเสธกระแสข่าวเรื่องของการแบ่งเก้าอี้โดยการตั้งเงื่อนไขต่อรองเก้าอี้รัฐมนตรีกระทรวงเดิมโดยบอกว่านายเศรษฐาทวีสินนั้นหยิบยกมาพูดคุยก็อาจจะเป็นแค่หลักการทางการเมืองครับที่บอกว่า กระทรวงเดิมต้องไม่ซ้ำคนเดิม ด้านรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเนี่ยมั่นใจครับว่าการโหวตเลือกนายกจะทำแบบม้วนเดียวจบตอนนี้พยายามเดินหน้าหาเสียงสนับสนุนให้ได้เกินกึ่งหนึ่งของรัฐสภาหรือเกินสามเจ็ดห้าแล้วก็บอกด้วยว่าเท่าที่ฟังเสียงพรรคประชาธิปัตย์ฟังเสียงพรรครวมไทยสร้างชาติพูดไปในทางบวกโดยจะใช้นโยบายเป็นแกนกลางในการทำงานครับแล้วก็เชื่อว่ารัฐบาลจะเดินหน้าทำงานภายในเดือนกันยายนนี้
และต้องจับตาอีกก้าวสำคัญในวันพรุ่งนี้ที่หลายพรรคการเมืองก็นัดหมายประชุมพรรคกันนะคะโดยเฉพาะพรรคพลังประชารัฐและรวมไทยสร้างชาตินัดหมายสมาชิกมาหารือกันเพื่อประเมินทิศทางทางการเมืองและโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีค่ะเช่นเดียวกับพรรคประชาธิปัตย์นะคะเรียกประชุมเช่นกัน แม้ว่าตามข้อเท็จจริงเนี่ยจะยังไม่ชัดเจนเรื่องตัวหัวหน้าพรรคและกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ก็ตาม ขณะเดียวกันต้องดูพรรคก้าวไกลด้วยนะคะพรรคก้าวไกลสุดท้ายแล้ว จุดยืนทางการเมืองจะออกมาเป็นอย่างไร แต่เบื้องต้นนะคะแกนนำพรรคอย่างนายชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการพรรคก้าวไกลก็ออกมาย้ำว่าการโหวตเลือกนายกนั้นอาจจะต้องมีเงื่อนไขผ่านการพิจารณาฟังเสียงสะท้อนของประชาชนด้วยค่ะ